อบ
ตอนนี้เราได้ทำการเปลี่ยนล้อแล้ว
เอ้ฉลุย เป็นไงครับ เราทดลองรีบๆนะ เดี๋ยวอาจารย์มา step step รถที่ยกมาเท่าๆกัน
สิบนี่ถือว่าขับสบายครับวันนี้จะมี
เฮ้ย ไม่ใช่
เราจะยกในการยกสูงแบบประหยัดเนี่ยยกนิ้วครึ่งสองนิ้วแบบประหยัดเนี่ยเราจะใช้อะไรบ้าง
แล้วขับได้ไหม
เดี๋ยวเรา ขับได้ไหมลุยได้ไหม
อืม
ดีหรือไม่ดี
โอเค
เดี๋ยวเรามาสรุปกัน
สภาพยางเนี้ยนะ
สภาพยางนี้รถแบบนี้เดิมๆใช่ยางเกี้ยงๆเรียบๆอ่า
ยางเกี้ยงๆเนี่ยนะ จะไปลองลุยเขาบางเลนดู
ใช่อันนี้เป็นอาจจะเป็นคลิปสนุกๆนะ
แล้วมันจะรอดไหม อ่า
อาจจะไม่ได้แบบโหดร้ายอะไรเป็นแบบสนุกๆอ่า
แค่ยกกี่นิ้ว
ยกแบบยกหน้าอย่างเดียวยกหน้าประมาณนิ้วครึ่ง
อ่า ครับ
หลัง standard ให้หน้าเสมอกับหลัง
อ่า
อ่าในรถ standard ตัวนี้ไป
อืมเดี๋ยวไปรอชมกันว่าจะผ่านไหมหรือว่าเราต้องวินไหมเนี่ย
จะวินหรือจะลากหรือจะยังไงเดี๋ยวรอชม
<laughs> ทดสอบสมรรถนะขับสองล้อ
ใช่ว่าไปได้ไหม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่เราเคยไปกันนะครับที่เขาบางเลนของเราเป็นสถานที่ปิดนะเราจะไปลองกันว่าเนี่ยขับสองเนี่ยมันจะไปได้แค่ไหนจะไปได้ไหมหรือไปไม่ได้ไปเดี๋ยวไปลองดูว่าเป็นยังไงไปครับตอนนี้เราถึงทางเข้าเขาบางเลนแล้วครับเป็นที่ที่เราไว้สำหรับใช้ลองรถอ่าก็คันนี้บอกก่อนว่าเป็นตัว Prerunner เป็นตัวขับสองล้อขับสองล้อหลังนะครับเราจะใช้คันนี้เข้าไปจนถึงเขาบางเลนว่าจะไปถึงไหมในยางเรียบๆแบบนี้ยาง เอช ที แบบนี้นะครับวิ่งถนนดำเราจะเอามาใช้แบบผิดประเภทหน่อยเดี๋ยวเราไปลองดูว่าจะไปถึงไหมไปไปเลยครับตอนนี้ร่องก็ระดับหน้าอกนะประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณประมาณประมาณเอวนะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าไปได้ไหม
อันเนี้ย ถึงป่ะ เพราะว่าเราเคยเอารถขับสี่ขึ้นมา
ใช่ปกติขับสี่เราจะไปได้นะ
ขับสี่มันจะไปได้นี่ขับเครื่องสองล้อ
แต่นี่มันแห้งมันแห้งมันมีลุ้นมีลุ้น
เออมีลุ้นมีลุ้นเดี๋ยวไปรอดูพี่อืมยังไม่ทันไรเลย โอ้ อ๋อ
ไปแบบ safe safe เบาๆ
เออ
ไปแบบเบาๆนะเราต้องบอกว่าคลิปนี้จะไปแบบ safe safe
อ่า
ไปครับเราผ่านมาได้อีกหนึ่งช็อตนะครับเป็นเนินแรกของเรานะครับทริปนี้เราจะแบบแบบ safe safe เบาๆแบบรถไม่เสียหายนะครับเอาไปได้แค่รถที่ไปได้ไปครับ
นี่ต้องบอกว่าสมมุติถ้าถ้าถึงสถานการณ์จริง
นะ ใช่
ของการขับเครื่องสองล้อเนี่ยมันมีเทคนิคยังไงในการขึ้น
ก็ พยายามส่วนตัวนะพยายามหามุมทะแยงหรือว่ามุมล้อให้จับได้ทั้งสองล้อ
อ่า
อ่าถ้าเราด้านใดด้านหนึ่งล้อลอยเนี่ยเราก็จะยากแล้ว
อ๋อ อ๋อ
พยายามหาลายแล้วก็หาร่องล้อให้จับได้ทั้งสองล้อเพื่อที่จะให้มันไม่ลื่นเท่าไหร่
อ่ะ ได้เดี๋ยวไปขึ้นอีกลูกหนึ่ง
ไป ลูกหนึ่งเหรอ
สำหรับขับเครื่องสองล้อนะครับ
นี่เรามีเรามีทีเด็ดอยู่
มีอาวุธมา
มีทีเด็ดว่าจำเป็นชุดนี้เราจำเป็นต้องใช้ไหม
อ่า
เดี๋ยวได้รู้
ขึ้นได้ไม่แพ้โฟวีนเลย เดี๋ยวไปดูลูกหน้า นี่จะเป็นเดินบิด ครับอาจจะเป็นเนินบิดเอี้ยวตัว ครับ อืม ทดสอบดูกับยางเรียบ
ไปไม่ได้ว่ะ
เป็นไง
ไปไม่ได้
มันฟรีทิ้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ล้อมันลอยไงล้อมันลอยแล้วล้อหลังมันปั่นแล้วล้อหน้ามันไม่มีมันไม่ใช่ขับสี่อ่ะ
อ๋อ อ่า
มันก็เลยทำให้ล้อหน้าไม่ปั่นขึ้น
เท่ากับว่าเมื่อกี้ล้อหลังข้างข้างซ้ายเนี่ยฟรีเยอะ
มันลอยใช่ จะเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนทีละล้อเหรอ
เรามาลอง เปลี่ยนทีละล้อเลยลองใช้อาวุธดู
ลองดูลองดูได้เลย
ว่าเป็นยังไง
ไปลองดูดีกว่าไปของ
ฮะใช้ก๊อกสองใช่ไหมครับ
เออ
สำหรับ เมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เพราะว่า
ร้านยางก็เปิดในป่าบอกแล้วแน่เห็นไหมร้านยางเปิดในป่าดู
นี่ เอาไป
<laughs> ก็บอกกูมาทำอะไรกูมาทำอะไรนี่
เอากู
แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยน ล้อด้านหลังดูให้เป็นมัทเทเลน
เป็นเป็นมัทเลน
ว่าตรงเนี้ยเราจะไปได้ไหม
อ๋อ อบ
อืมว่าเราจะไปได้ไหม อืม
อันนี้เปลี่ยนยางเสร็จแล้วครับนี่ใส่เคมสามเรียบร้อย เดี๋ยวไปรอดูว่าเป็นยังไง ดูแล้วเป็นไงจะช่วยได้ไหม
ตอนนี้คนตอนนี้คนไม่ไหวแล้วร้อน
เปลี่ยนยางสองเส้นนี่ร้อนเลย
โอ้ยเราไม่ได้เปลี่ยนเองด้วยดูเขาอีก
<laughs> ไปเดี๋ยวไปรอชมกัน
ไปเทสกัน
รอดู กิ๊บไปต้องต้องเข้าร่องหน่อย ถอยอีกถอยอีกถอยอีกถอยไปหน่อยได้ไหม ก็ยังถือว่ายากอยู่ ไม่ได้แล้วถอยเลย ถอยเลย ถอยมา โอ้ยฉลุย เป็นไงครับฉลุยฉลุยเลยอย่างนี้
อ่ะบอกแล้วครับว่าขับสองก็ขึ้นเขาปะขึ้นเขาบางเลนได้ แต่ต้องค่อนข้างใช้คันเร่งนิดนึง
ต้องบอกต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้ตอนที่เราปั่นกับยางเรียบอะ
ใช่ อ่า
ปั่นมาหลายรอบมากเลย
ใช่
แต่ยาง
เนี่ยจะสังเกตได้เลยว่า ยางมัด
ใช้แก้ม
อ่ายางมัดตัวเนี้ยเห็นป่ะแก้มมันใช้ประโยชน์ได้จริง
อืม อืม อ๋อคือคือถ้าบอกว่าแก้มเนี่ยมันไปเกี่ยวข้างๆ
นะ ใช่ใช่
แต่ถ้าดอกเรียบธรรมดาเนี่ย
มันจะไม่มีแก้ม
มันจะไม่มันจะไม่มันมนไปเลย
ใช่
อ๋อที่เขาทำแก้มหนาๆเนี่ยเพราะไว้ไว้เกี่ยว
อ่า
อ๋อ
แก้มเนี่ยเอาไว้แบบตะกุยข้างปกติจะเต็มหน้านี้ใช่ไหมมีด้านข้างไว้ช่วยอีก
อ๋อไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่งอๆเนี่ยนะเราก็ว่าแม่งมีประโยชน์อะไรเนี่ยมีประโยชน์แบบนี้
นี่ข้อดี อืม ใช่ มีประโยชน์ในทางดินทางลูกรัง
อ่า
อ่าในทางในทุรกันดารแต่ถ้าวิ่งถนนดำก็อาจจะมีเสียงนิดนึง
อ๋อก็ต้องแลกกัน
ใช่ อันนี้เราถือว่าทำภารกิจสำเร็จ จบ
สำหรับรถ Prerunner
ใช่
ขับเครื่องสองล้อขึ้นเขาบางเลน
ได้
ได้โดยที่
ใน โดยที่
เปลี่ยนไง
<laughs> ใช้ยางใช้ยาง เอ็มที
อ่าโดยที่เปลี่ยนมาเป็นยาง
อืม
เอ็ม ที มีดอกมีดอกมัดมีแก้ม
ใช่มีดอก ถูกต้อง
ก็เลยถือว่าเหนื่อยเลยวันนี้
เหนื่อยเลย เล่นเอาเหนื่อย
ตอบโจทย์นะตอบโจทย์เลย
ดูช่างยางมือหนึ่งเลยดินั่งแห้งเลยนั่งจืดเลย
<laughs> ช่างยางไม่เท่าไหร่ดูช่างภาพด้วย
<laughs> ช่างยางสไลด์ไปทีนึง
บอกว่าช่างภาพสไลด์ไปรอบบอกให้เปลี่ยนยาง บี เอฟ ก็ไม่เชื่อผม <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับวันนี้เราได้เอา Toyota Vigo Prerunner ขับเครื่องสองล้อมาขึ้นเขาบางเลนให้ดูว่าขึ้นยากง่ายแค่ไหนถ้าสรุปนะ
ใช่ ใช่ ครับ
ว่าโอเค ฝากนะครับช่องทางการติดต่อนะครับของเรา JAAF Auto Thai นะครับ เบอร์โทร
ครับศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้า หกห้าสี่ห้า
ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับคนขับเครื่องสองล้อนะครับขับเครื่องสองล้ออยากเที่ยวอุทยานอยากเที่ยวป่าเล็กๆที่แบบพอไปได้แนะนำครับใช้ยาง มัทเลน
ใช่
ก็จะมาได้แบบนี้
อ่า
วันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากนะครับสำหรับวีโก้ยกสองราคาประหยัดนะครับติดต่อช่องทางเรามาได้เลยครับสเต็ปแบบนี้เราสามารถจัดการให้หรือว่าล้อยางสเต็ปแบบนี้อยากเป็นยาง mud terrain all terrain นะครับจัดให้ได้หมดฝากด้วยนะครับ
With my niggas bad, cause they can't take shit. The licks and the caddy, Suburban all in we ride, we got all that. Come and clean this summertime. Cause the niggas we throwing bitches that we caught me up in bitches. Go up in this village. Click, coming so damn quick. Real niggas not borrowing shit. If it's a lick, you can handle this. Now we can and that's your cat. I suggest you tell your mama, cause your son just got caught up in the mist of summer.
ครับก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับเราได้เอา Vigo Prerunner นะครับขับเครื่องสองล้อไปขึ้นเขาบางเลนนะครับแล้วก็ลูกค้าได้เห็นครับได้เห็นว่าเฮ้ยคันนี้มันเป็นวีโก้ขับเครื่องสองล้อแต่ขึ้นได้ลูกค้าก็เลยบอกว่าคันนี้จริงๆต้องบอกว่าผมซื้อมาเพื่อจะแต่งและเพื่อจะขายแต่ลูกค้าเห็นผมลงลงรูปว่าคันนี้ขายเท่าไหร่ผมก็เลยบอกเลยว่าอ๋อขายราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ลูกค้าบอกว่าโอเคแต่สิ่งที่สำคัญครับของลูกค้าลูกค้าบอกว่าทำยังไงก็ได้ครับเอาให้มันเป็นทรงที่แบบเป็นออฟโรดโฟร์วีลอะ เราก็เลยต้องบอกว่า จัดยางเป็นยางสองหกห้า เจ็ดห้า สิบหกนะครับเป็น บี เอฟ เค เอ็ม สาม ก็เลยหล่อๆแบบนี้แล้วก็ ใส่ด้วย Mac Oasis นะครับคันนี้มีตัวหนุนหัวนะครับหนุนหัวยกสองนิ้วก็เท่ากับว่าใส่ยางสองหกห้า เจ็ดห้าได้สบายๆต้องบอกครับว่ายังไม่ทันได้เที่ยวไหนเลยยังไม่ทันได้ลุยไหนเลยมีหนุ่มมาจีบอีกแล้วคันนี้เราก็อดลุยแล้วแต่เท่ากับว่าเราจะหารถคัดรถสวยรถดีนะครับมาให้ชมกันเรื่อยๆก็ฝากขอบคุณเจ้าของรถนะครับที่มาจีบคันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาให้หล่อๆล้างให้เลี่ยมๆเลยแล้วพรุ่งนี้เช้าครับรับรถได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับฝากด้วยนะครับสำหรับแอดรถสวยใครชอบนะครับสไตล์รถแต่งแบบนี้นะครับฝากติดต่อช่องทาง เจ เอฟ นะครับออโต้ไทยได้เลยแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับ วีโก้ยกสองขับเครื่องสองล้อยาง mud terrain ก็เที่ยวได้นะครับฝากด้วย